ในหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นการป้อนข้อมูลใน Excel นะครับ การป้อนข้อมูลใน Excel นั้นก็สามารถป้อนได้เป็นปกตินะครับ ด้วยการพิมพ์เข้าไปที่ช่อง cell ที่ต้องการนะครับ ฝ่ายขอเป็นต้นฝ่ายคอนะครับ แต่กรณีที่สมมุติเราต้องการให้คำทั้งสามฝ่ายนี้อยู่ใน cell เดียวกันนั้น สิ่งเราก็สามารถทำได้นะครับ ด้วยการป้อนฝ่ายกอ แล้วให้กด Ctrl Enter นะครับ แล้วก็พิมพ์ฝ่ายขอกด Ctrl Enter ฝ่ายคอนะครับ ลักษณะอย่างนี้ก็จะเป็นการป้อนข้อมูลใน cell เดียวกันหลายๆบรรทัดนะครับ ส่วนอีกการป้อนคำสั่งหนึ่งนะครับ กรณีที่เราต้องการป้อนให้เหมือนกันทุก cell นะครับ โดยการเลือกข้อมูลนะครับ ซึ่งการเลือกข้อมูลนั้นก็สามารถเลือกข้อมูลเป็นแถวเดียวกันด้วยการลากลงต่อเนื่อง หรือกด Ctrl อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไปอยู่ที่ cell ช่วงหนึ่งก็ได้นะครับ จะอยู่ cell อีก cell หนึ่งก็กด Ctrl ค้างเอาไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของการเลือกข้อมูลนะครับ ฉะนั้นถ้าเราต้องการให้คอลัมน์ของเรานะครับ สมมุติผม select ที่ที่ ซี สอง ถึง ซี สิบ นะครับ ต้องการป้อนแค่คำว่า Excel นะครับ และให้มันมีผลกับทั้ง สิบ ประมาณ เก้า cell นะครับ ก็ให้กด Ctrl Enter เราก็จะได้ Excel ที่อยู่ในช่วงของข้อมูลที่เราเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ไฮไลท์ เราจะไฮไลท์ สามสี่ ช่องอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำสั่ง excel แล้วก็กด Ctrl Enter เราก็จะได้ค่าที่เราพิมพ์ลงไปในช่องที่เราเลือกนั่นเองนะครับ